สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ workpoint today นะคะ เชื่อว่าหลายท่านค่ะน่าจะได้ติดตามกันเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องของวัคซีนไฟเซอร์ที่ตอนนี้สหรัฐอเมริกามีการบริจาคให้กับไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสน โดสด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นที่จับตาของประชาชนค่ะว่าเมื่อมีวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างไฟเซอร์เข้ามาแล้วเนี่ย การจัดสรรวัคซีนจะเป็นอย่างไรนะคะ จะไปอยู่ที่แขนใครบ้างซึ่งผู้คนในสังคมเห็นตรงกันนะคะว่าเราควรจะจัดสรรวัคซีนนี้เนี่ยให้กับกลุ่มบุคลากรด่านหน้า พี่ๆที่ทำงานเป็นด่านหน้าในการรับมือกับโควิด ไม่ใช่แค่คุณหมอแพทย์พยาบาลนะคะ แต่ว่าบุคลากรด่านหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของโควิด ทั้งเจ้าหน้าที่เก็บศพสัปเหร่อคนที่จะต้องดูแลเป็นจิตอาสาลงไปในพื้นที่ชุมชนสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะวันนี้ workpoint today จะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง รวมทั้งกรณีที่มีภาพหลุดนะคะ ว่ามีกลุ่ม Very วี ไอ พี ค่ะ ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ก่อนใคร ติดตามกันค่ะ ด้วยความที่วัคซีนล็อตนี้นะคะ ประชาชนจับตากันค่อนข้างมากค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการออกมาติดแฮชแท็กกันรัวๆเลยนะคะ อย่างเช่น ฉีดไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์ จนกระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีการประกาศเกณฑ์บุคลากรด่านหน้าที่จะได้รับไฟเซอร์ค่ะแต่ดูเหมือนกับว่าถ้าไปดูแล้วในรายละเอียดเนี่ยมีเงื่อนไขแล้วก็ข้อแม้ค่อนข้างมากนะคะ ที่คนในสังคมดูแล้ว รู้สึกว่าทำไมขั้นตอนหรือว่าวิธีการในการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรด่านหน้า มันมีข้อแม้เยอะขนาดนี้นะคะ อย่างที่กล่าวไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกณฑ์ที่ออกมาเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมคืออะไรนะคะตอนนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ออกมาค่ะ บอกว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ไม่เข้าเกณฑ์ในการรับวัคซีนไฟเซอร์ ก็จะมี หนึ่ง คือคนที่ได้รับการฉีด แอสตราเซเนกา ครบแล้ว สอง เข็ม สอง คือได้รับการฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา เป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่สามไปแล้ว สาม ได้รับการฉีดซิโนแวค หนึ่ง เข็ม และ แอสตราเซเนกา หนึ่ง เข็ม สี่ ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคและ แอสตราเซเนกา มาเพียง หนึ่ง เข็ม หรือได้รับวัคซีนชนิดอื่นๆ อย่างเช่นพวกซิโนฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็คือกลุ่มของคนที่ไม่เข้าเกณฑ์ เพราะฉะนั้นอ่านทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยสรุปใครบ้างที่เข้าเกณฑ์นะคะ คนที่เข้าเกณฑ์ค่ะ ก็คือคนที่ได้รับการฉีดซิโนแวคแล้ว สอง เข็มอย่างน้อย สี่ สัปดาห์ และยังไม่ได้รับ แอสตราเซเนกา เป็นเข็มกระตุ้นเท่านั้นถึงจะเข้าเกณฑ์ด้วยเกณฑ์ที่ออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ประชาชนรู้สึกว่าข้อแม้ในการได้รับวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย มันค่อนข้างจะยุบยิบยิบย่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอไปดูดูแล้วเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่บุคลากรทางการแพทย์เขาก็ได้รับ แอสตราเซเนกา เป็นเข็มกระตุ้นไปแล้ว นั่นหมายความว่าจำนวนของคนที่ยังคงเหลืออยู่ ซึ่งเป็นคนที่ได้รับซิโนแวคไป สอง เข็ม แล้วก็ยังไม่ได้รับ แอสตราเซเนกา เป็นเข็มกระตุ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้น ทีนี้ก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเกณฑ์ในการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรด่านหน้าค่ะ พอมีเสียงวิจารณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้วันนี้เนี่ยมีการเคาะเกณฑ์บุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ใหม่นะคะ เกณฑ์ใหม่ที่ออกมาเราไปไล่เลียงดูกันค่ะ หนึ่ง ได้รับวัคซีนซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มครบ สอง โดส ก็จะให้ไฟเซอร์ไปเป็นเข็มกระตุ้นจำนวน หกแสน โดส สอง ได้รับวัคซีนใดๆมาแล้ว หนึ่ง โดส ก็จะให้ไฟเซอร์ สอง เป็นเข็มที่สองนะคะ จำนวน ห้าหมื่น โดสค่ะ เคยติดเชื้อหรือไม่เคยได้รับวัคซีนชนิดใดมาก่อนค่ะ จำนวน สองพันสามร้อย โดสนะคะ และผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาได้รับไฟเซอร์ทั้ง สอง โดสเลยก็คือ คนที่ไม่เคยได้รับวัคซีนใดๆเลยค่ะ จำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย โดสนะคะส่วนบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าข่ายดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ฉีดซิโนแวคเข็มแรกและแอสตราเซเนกาเข็มที่สอง สอง ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไปแล้ว สอง เข็ม หรือ สาม ฉีดวัคซีนซิโนแวค สอง เข็ม และได้รับการกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาไปแล้ว หนึ่ง เข็ม กรณีทั้ง สาม กรณีนี้ค่ะ คณะอนุกรรมการพิจารณานะคะ บอกว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่แนะนำให้รับไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้นเพราะถือว่าบุคลากรกลุ่มนี้ยังมีภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับที่สูงเพียงพอเลย เนื่องจากว่าเพิ่งจะฉีดวัคซีนไป อย่างไรก็ตามเพื่อความสบายใจให้บุคลากรกลุ่มนี้นะคะ มาขึ้นทะเบียนรายชื่อเอาไว้ แล้วก็จะมีการพิจารณาข้อมูลทางวิชาการ ดำเนินการให้วัคซีนไฟเซอร์ตามข้อมูลวิชาการและจำนวนวัคซีนที่จะเข้ามาเพิ่มในระยะถัดไปค่ะ ข้อมูลนี้นะคะก็กล่าวโดยอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ตอนนี้สังคมกังวลไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าพี่ๆที่เป็นอาสากู้ภัยเป็นสัปเหร่อคนอื่นๆล่ะที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสังกัดโรงพยาบาล พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ด้วยหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ยืนยันว่าวัคซีนไฟเซอร์ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั้งในหน่วยบริการและภาคโรงพยาบาลสนาม บุคลากรที่บริการผู้ป่วยทั่วไปที่มีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงรับเชื้อ ส่วนอาสาสมัครกู้ภัยหรือพนักงานเก็บศพ อยู่ในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขในโควต้า เจ็ดแสน นี้ด้วย ส่วนกลุ่มอื่นๆที่ห่วงว่าจะตกหล่นหรือไม่ก็ให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประสานกับสำนักอนามัยส่งข้อมูลมาให้ที่กรมควบคุมโรคได้เลยค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นที่จับตาอย่างมากเลยค่ะของพี่น้องประชาชนนะคะ ถึงกับจะให้มีการเปิดเผยชื่อและนามสกุลของผู้ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์เลยว่าใครเป็นคนได้รับไฟเซอร์ล็อตนี้ไปบ้างนะคะ ก่อนที่ล็อตที่รัฐบาลจัดหาเนี่ยจะเข้ามาในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะคะทีนี้เรื่องของไฟเซอร์เนี่ยเมื่อมีการบริจาคจากสหรัฐเข้ามาแล้ว หนึ่งล้านห้าแสน โดสค่ะก็มีข่าวที่แชร์กันมาในกลุ่มไลน์นะคะ เป็นกระแสอย่างมากเลยก็คือ การแชร์ว่าตอนนี้เนี่ยแอบมีการไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ล็อตที่สหรัฐมอบให้กับไทยเนี่ยให้กับกลุ่ม วี วี ไอ พี หรือว่ากลุ่มคนที่เป็น Very วี ไอ พี ทั้งหลายนะคะ มีภาพของไฮโซต่างๆค่ะที่บอกว่าเนี่ยเขาเกณฑ์กันไปฉีดที่บ้านเลยนะ แอบฉีดไปแล้ว แล้วก็เป็นการที่มีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อไปมอบให้กับบุคคลเหล่านี้เองนะคะ หนึ่งในนั้นค่ะก็คือคุณชัญญาธรรมดะนะคะ ซึ่งเธอก็เป็นไฮโซนะคะที่ออกมาชี้แจงค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีภาพของเธอนะคะ ที่เป็นภาพว่าเธอเนี่ยฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบ สอง เข็มแล้ว โดยเป็นบริการสุดพิเศษนำมาฉีดให้ถึงที่บ้านนะคะ คนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ถามคุณชัญญาใน Instagram ค่ะว่าได้รับวัคซีนแล้วจริงหรือที่มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรด่านหน้า ทำไมถึงไม่ไปจัดให้บุคลากรด่านหน้า ทำไมมาจัดให้กับคุณชัญญาซึ่งเป็นกลุ่มไฮโซนะคะ ซึ่งคุณชัญญาเนี่ยออกมาชี้แจงค่ะ บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่จริงเลยนะ คือมันเป็น fake news นะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะ เธอให้ดูเลยว่าถ้าให้ดูไทม์ไลน์เนี่ยวันที่เธอฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบ สอง เข็มแล้วเนี่ยก็มาก่อน คือเธอโพสต์ก่อนที่วัคซีนไฟเซอร์จะเดินทางถึงไทยซะอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ออกมาปฏิเสธค่ะว่าข่าวนี้ไม่เป็นข่าวจริง ส่วนตัวของเธอเองเนี่ยก็เห็นว่าควรที่จะจัดสรรวัคซีนค่ะให้กับบุคลากรด่านหน้าเช่นเดียวกันก็เป็นกระแสข่าวที่ออกมานะคะสำหรับวัคซีนไฟเซอร์ล็อตนี้ ซึ่งต้องยอมรับอย่างที่บอกประชาชนจับตากันค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีกระแสข่าวว่ากลุ่มอื่นที่ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ หรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานด่านหน้ามาได้วัคซีนไปเนี่ยประชาชนเกาะติดแน่นอนนะคะ ถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ